กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับช่องทาง Tong kun นะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น map Roblox map เอาชีวิตรอดกระทบกระภัยนะทุกคน อย่างไรก็ดังพอสมควรคนไทยก็มี นี่รอเขาเล่นเสร็จนะทุกคน งั้นก็ตัดไปตอนเราไปตรงนู้นเลยทุกคน มาทุกคนแล้วก็ตัดมาตอนเรามาอยู่ตรงนี้ทุกคนมา ที่ แอบเลยทุกคน ผม แอบไหนดีวะ แบบว่าเมื่อกี้มันลืมดูชื่อด้วยมา อยู่ตรงนี้กันให้เขาได้ด้วยชิโร่ เข้าดิ เฮ้ยเดี๋ยวรถวะ เดี๋ยวรถได้พี่ เล่นผมรถพี่ แบบอะไรวะ ชั้นสองได้ปะ ไม่มีชั้นสองไม่ได้ปีน นั่งแล้ว นั่งไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตายหมด อันนี้ตาย ตาย ตายแล้วไงสัตว์พี่ครับพี่ผมตาย แล้วเราก็ตัดมาแผนที่เรามาทุกคน มา ลงอยู่ด่านนี้ได้ปะด่านอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันปะ มาดิ ถ้าเป็นน้ำท่วมทำไงปีนขึ้นด้านบนก่อน ปีนด้านบนด้านบนปลอดภัยทุกราย แค่ ICU ไปจบที่ ICU ขึ้นไงพี่ผมโดนไปขึ้นนะ โดดไงพี่ ผมไปไม่ถึงอ่ะ แผ่นดินไหว โดดแล้ว เครียดเลือดกันหมด ว้าว แผ่นดินไหว Amazing เออทำไมเข้ามา แผ่นดินไหวด้วย เออทำไมมาใกล้วะ เฮ้ยฟาด หกไปแล้ว มันดีมันไหวทุกคน อยู่เฉยๆชิวๆถ้ามันไม่มาบ้านมันไม่ได้มาที่เราอ่ะ เออมันจะลากกูลงอ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหอะไรวะ
งั้นเราก็ตัดไปแผนที่ต่อไปเลยแล้วกัน
แล้วก็ตัดแผนที่ต่อมาแล้วก็เมื่อกี้ผมตายโคตรโง่เลย เอามาแผนที่นี้แผนที่อวกาศ กระสวยอวกาศทำไม เล่นไงอะตรงนี้ มา พายุเหรอ น่าใช่แล้วแหละ เข้ามาในกระสวยนะทุกคน อย่าตกอย่าตก บอย ทุกคน ไปไหนกันนะ พายุอ้าว อ้าวไงบินแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วน่าจบหมด ตายหมดยกคันครับพี่
แล้วก็ไปแผนที่ต่อไปเลยแล้วกัน แล้วก็มาแผนที่ใหม่ทุกคน
แล้วก็มีแมนชั่นนะทุกคน มา ไม่รู้ว่าอุทกภัยอันนี้คืออะไรทุกคนแต่ว่าเราเข้าแมนชั่นมาก่อน <laughs> มาขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน พายุทราย ผมไม่ขึ้นชั้นบนแล้วผมไม่ขึ้นชั้นบนแล้ว หาที่อุดดิ เดินรถไหมพี่ มันถูกบินได้ นั่งไปดิ แล้วโถเริ่มไปเสียน้ำตาลแล้วไม่ใช่แล้ว ลงด้านล่างแล้ว มืดมนตกลงมา ไปไหนดี เพื่อนๆผมไปไหนแล้วพี่ อย่าตอบกินครับผม เดี๋ยวครับคุณผู้หญิง ไม่ใช่ ไฟมันทะลุลงมา คุณผู้หญิงมันทะลุคุณผู้หญิงมันจะตกลงมา คุณผู้หญิงมันจะตกลงมา ฟังเราไม่เป็น โอ้โห ผมเปลี่ยนความคิดที่คุณสอนผม ผมต้องรอดครับทุกคน ผมต้องรอดผมรอดแล้วคนเป็นไง ขวาบนด้วยใช่ผม ผมมองว่าน่าจะได้เวลาสมควรทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะทุกคนแล้วก็ต้องขอกราบปู่ย่าตายายพี่น้องพี่ปู่หลานเหลนทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน